ใต้เท้าไปก็ได้ถูกประหารชีวิตในข้อหาทุจริต หลังจากนั้นกุ้ยเทียนเจาได้เข้ารับตำแหน่งและความวุ่นวายทางสังคมก็ทวีความรุนแรงขึ้น อะไรกัน ชนชั้นสูงและขุนนางเหล่านั้นที่กล้าเห็นใจชาวบ้านล้วนแต่ถูกประหารด้วยวิธีการต่างๆ ตอนแรกข้าหวังว่ากองทัพสันติภาพจะล้มล้างรัฐบาลที่ทุจริต แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้ หากร่วมมือกับผู้มีความรู้ที่มีอิทธิพลและสถานะสูงศักดิ์อาจช่วยกันโค่นล้มกุ้ยเทียนเจาได้ บางทีนี่อาจเป็นหนทางสุดท้ายแล้วก็ได้นะ ออกมา อย่างนี้นี่เองเหรอ เออ เจ้าไม่ชอบให้ทำแบบนี้เหรอ นี่เป็นวิธีการสื่อสารกันระหว่างมังกรกับคู่พันธะแบบไร้อุปสรรคที่สุด ก่อนหน้านี้ก็เพราะพวกเราสื่อสารกันไม่มากพอถึงได้ เปล่าๆนะ ได้ผลดีมากๆเลยล่ะ เพียงแต่ตอนแรกทำเอาข้าตกใจนิดหน่อย รู้สึกสบายมากเลย แถมยังจั๊กจี้หน่อยๆด้วยฮะ เช่นนั้นก็ดีแล้วล่ะ เรื่องบางเรื่องไว้ถึงเวลาข้าจะบอกเจ้าอย่างแน่นอน อืม โอเค ภาพที่ผ่านเข้ามาในหัวเมื่อครู่ เป็นความทรงจำในอดีตทั้งหมดของเชียนอี้สินะ เรารู้สึกได้ถึงความเสียใจที่อัดแน่นอยู่ในใจของเขา เราควรปลอบใจเขาอย่างไรดีกัน หลานข้า ข้าผ่านมาทางเรือนซุยเวย เลยแวะมาเยี่ยมเจ้าซะหน่อย เอ๊ะ ถวายบังคมพะยะค่ะฝ่าบาท ไม่ต้องมากพิธีหรอก ดูท่าเราจะมาผิดเวลา คงไม่ได้มารบกวนพวกเจ้าหรอกใช่ไหม <laughs> หาไม่ได้พะยะค่ะ เมื่อครู่เราสองคนเพียงแต่คุยกันเรื่องทั่วไป หาได้มีธุระสำคัญไม่ ข้าละอิจฉาพวกเจ้าที่มีเวลาว่างจริงๆ ดูท่าหลานข้าคงจะยังไม่รู้เรื่องเมื่อคืนสินะ เอ๊ะ ฝ่าบาทโปรดชี้แจงด้วยพะยะค่ะ เมื่อคืนมีกลุ่มกบฏออกมาก่อความวุ่นวาย แม้จะจัดการได้แล้ว แต่ยังคงมีคนร้ายที่หนีรอดไปได้ แม่ทัพกุ้ยได้ประกาศภาวะฉุกเฉินและค้นเมือง เพื่อจับตัวกลุ่มกบฏแล้ว แต่พวกเขาปกปิดสถานะของตัวเอง บางทีอาจมีผู้สมคบคิดคนอื่นๆอยู่ในวังก็เป็นได้ ฮะ หรือราชารัฐเมาจะรู้ว่าเรามีส่วนร่วมกับเรื่องเมื่อคืนกันนะ ดังนั้นแม่ทัพกุ้ยจึงหวังว่าข้าจะออกคำสั่ง ให้สืบหาตัวคนร้ายอย่างเข้มงวด เพื่อนำตัวมาลงโทษตามกฎหมาย